จุดนี้ที่เรามาคือรถบัสฟรีนะครับ สามารถขึ้นได้เลย
ในฝันนะพอน้ำบดตื่นขึ้นมาเฮ้ยมันมีรอยจริงๆเขาเลยเออสร้างให้ก็ได้
เริ่มสร้าง
อ่า
ดอกสวยเลย ว้าว สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ และทริปนี้เดินทางมากับโพลี่ครับ คลิปนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่มงแซงมิเชลประเทศฝรั่งเศสนะครับ เราจะเริ่มเดินทางกันจากปารีสนะครับ เป็น one day trip เดี๋ยวไปเริ่มเดินทางพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีเช้าอีกวันนะครับ วันนี้เราจะมีไปอีกเมืองเลยเนาะ ไปเที่ยวอีกเมืองเลย ที่เมืองมงแซงมิเชลนะครับ ตรงนั้นจะมีปราสาทกลางน้ำที่สวยมาก แล้วก็มาปารีส เอ่อ มาฝรั่งเศสเนี่ยคืออยากไปมากนะครับ แต่มาปารีสน่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปสักทีนะครับ คลิปนี้เราก็เลยซื้อเป็นทัวร์ไปเลยจาก เค เค Day นะ ทัวร์มันจะมีสองแบบคือทัวร์ที่เป็นรถไปกลับอย่างเดียว แล้วก็ทัวร์ที่เป็นรวมอาหารรวมไกด์อะไรเงี้ย ซึ่งเราซื้อเป็นแบบทัวร์รวมอาหารรวมไกด์นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย กว่าบาท เพราะฉะนั้นราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ <laughs> สี่พัน ห้าพัน ประมาณนั้นน่ะ ก็คือถือว่าราคาสูงอยู่แต่คือมันก็ไปไกลมากนะ ไปอีก ไปอีกเมืองเลย ก็คือออกจากตอนนี้เรามารอต่อขึ้นรถบัสนะครับ ออกจากที่ปารีสเนี่ยประมาณ เจ็ดโมงสิบห้าเนาะ แล้วก็จะกลับจาก กลับจากตรงนู้นน่ะถึงปารีสทีประมาณ สามสี่ ทุ่มเลย
ก็คือ
ก็คือเดินทางเที่ยวแล้วประมาณ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงต่อเที่ยวเลย ก็ไกลอยู่ครับ
ไปกลับแปด
ใช่ค่อนข้างไกลเลย แล้วก็นั่นแหละ แต่ก็เป็นที่ที่อยากไปนะ จริงๆถ้าใครมีเวลาเยอะอะไปนอนที่นู่นสักคืนก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากไปนอนที่นู่นก็จองเป็นวันเดย์ทริปไปกลับก็ได้ อันนี้จะเป็นรถที่เรารอขึ้นอยู่ ณ ตอนนี้ มาตั้งแต่หกโมงเช้า <laughs> ไอ้หกโมงครึ่งปะมานะ ประมาณนั้นน่ะ รีบมารอ
ขณะนี้เจ็ดโมง
อืม
ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่สององศาณวันนี้
หนาวมาก แต่ดีที่ฝนไม่ตกนะ เมื่อวานฝนตก ไปแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสกัน เดินทางยาวๆเลยครับ สี่ชั่วโมง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรถปรับอากาศสองชั้น ตอนนี้แต่เราเลือกมาอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็เดินทางสี่ชั่วโมง แต่คิดว่าเขาน่าจะมีแวะระหว่างทางให้เราอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งทัวร์ของเราที่ซื้อมาก็จะรวมมื้อ มื้อเที่ยงด้วยเนาะ แล้วก็มีไกด์ส่วนตัว
แล้วที่เด็ดสุดคือในรถทัวร์มีไมโครเวฟด้วย
เออ เป็นมีไมโครเวฟ มีห้องน้ำนะครับ น่าจะสะดวกอยู่หรือเปล่า โอเค ไป เดี๋ยวเดินทางกัน ครับพอเดินทางมาได้ครึ่งทางเขาก็จะมีจอดแวะคล้ายๆแวะปั๊มอะนะก็จะแวะให้แบบหาข้าวเช้าหากาแฟกินนะแถวนี้ แต่คนค่อนข้างเยอะครับ ในการต่อคิวแล้วค่อยเวลาประมาณสามสิบนาที ก็โอเคอยู่แต่ถ้าใครมาก็แนะนำว่าเตรียมเสบียงให้เรียบร้อย
แม้จะหิวระหว่างทางได้
อืมแต่มาอยู่นี่ก็ไม่ได้แพงเนาะ
ไม่แพงไม่แพง
แวะตรงปั๊มนี้ก็ไม่ของไม่แพงครับก็มาซื้อได้แต่ประเด็นคือคิวจะนานนิดนึง ต้องรีบลงมาก็ต้องรีบซื้อเลย
Interesting. And the Mont Saint-Michel, when you get there, I'm saying for the ones who have a, are self-guided, uh, just as you enter, you're just in the uh, in the Mont, in the village, just on your left, you'll see you have um, uh, uh, bathrooms and uh, A T M.
ตอนนี้เรามาถึงที่มองแซงมาเชลแล้วนะครับ ออกเสียงถูกไหม
มองแซงมิเชล
<laughs> แต่คือตอนนี้ทัวร์ที่เราซื้อมาเขารวมอาหารเที่ยงด้วยนะครับ เรามา อ่ากำลังจะรอมาทานอาหารมื้อเที่ยงซึ่งดูน่าจะหรูพอสมควรนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี้เราก็จะมองเห็นวิวมองแซงมาเชลนะครับ แต่มันจะไกลๆหน่อยถ้าดูในกล้องนะครับ ตรงนี้มันเป็นโรงแรมนะ คือถ้าใครมาพักอะมาพักโรงแรมนี้ได้ แต่คิดว่าน่าจะราคาสูงอยู่สำหรับการนอนพักนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถมองเห็นวิวของมองแซงมาเชลได้เลยนะครับ ใช่ไหม
มองแซงมองแซง
<laughs> แล้วก็สำหรับใครที่มาเที่ยวเองอ่ะ ตรงหน้าโรงแรมเนี่ยเขาจะมีจุดรถบัสฟรีนะครับ ไปที่ตรงนู้น จะมีที่ขึ้นรถบัสฟรี ไปที่ภูเขามองแซงมาเชลนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะ
มองแซงมิเชล
มองแซงมิเชล <laughs> อันนี้เขาจะมีไวน์มีอาหารเป็นอาหารให้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูอาหารกันว่ามีอะไรบ้างนะ จานแรกนะครับ มันจะมีอีกจานปะ
มีมันไม่มันมีมันมีหลายจานนะคะมีหลายจาน
เออมีแค่นี้ น่าจะมีหลายหลายจานใช่ไหม อันนี้เป็นจานแรกนะ
แล้วตามด้วยของหวานจานสุดท้ายครับผม
กับเดิม ตอนนี้เราก็ทานมื้อมื้อเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อเที่ยงก็โอเคเลยเนาะ
กินได้ค่ะ
กินได้ <laughs> เออ มากินมื้อเที่ยงคือแบบนึกถึงพริกน้ำปลามาก <laughs> คือมันก็จะมีออเดิร์ฟอาหารหลักแล้วก็มีของหวานนะครับ มีไวน์เครื่องดื่มก็มีไวน์มีกาแฟ โอเคเลย
ไวน์ที่แบบแอลกอฮอล์สองเปอร์เซ็นต์
เอาแอลกอฮอล์น้อยมาก อ่าไกด์เรียกเราแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกัน ระหว่างนี้ไหนโพลี่อธิบายประวัติหน่อยสิ
อ่าอันนี้ เริ่มต้นมาจากนักบวชคนหนึ่งเนี่ยฝันว่าเทพพระเจ้าหรือแบบเทพเจ้าเทวดาเนี่ยชื่อว่า
อืม
อ่าไมเคิลเข้ามาเข้าฝันนักบวชคนหนึ่ง ว่าให้สร้างให้หน่อยแต่ว่านักบวชคนนั้นไม่เชื่อจนแบบฝันครั้งที่สามเนี่ย
อืม สร้างอะไร
สร้างสร้าง
มงเชลมิเชล
ชายมงเทมิเชลให้หน่อย
<laughs> มงแซงมิเชล อืม
แล้วก็เขาไม่เชื่อจนครั้งที่สาม อ่า เทพเจ้ามิเชลเนี่ยเทพเจ้าไมเคิลเนี่ยแหละค่ะก็เลยจิ้มหน้าผากนักบวชให้เป็นแบบเผาหน้าผากนักบวช
เอ๊ะ
ในฝันนะพอนักบวชตื่นขึ้นมาเฮ้ยมันมีรอยจริงๆเขาก็เลยเออสร้างให้ก็ได้
เริ่มสร้าง
อ่า
เมื่อก่อนยังไม่มีทางเชื่อมไปนะ
เลยเริ่มสร้าง ใช่
เขาต้องรอต้องรอน้ำลดถึงจะเข้าไปสร้างได้แต่
ต้องรอน้ำลด ถึงต้องรอน้ำลดถึงจะขนของ
อืม
เพื่อเข้าไปสร้างได้แล้วก็อันเนี้ยสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดนะคะ
ตอนนี้ศตวรรษที่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ
ยี่สิบ แต่ตอนนี้มีถนนหนทางเข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปได้ตลอด คือจริงๆข้างบนมันมีที่พักด้วยนะ มีที่พักสำหรับใครจะมาเที่ยวเองอ่ะ มีที่พักพักพักตรงนู้นด้วย แต่ราคาจะสูงหน่อย เห็นเขาบอกว่าต้องจองล่วงหน้านานมาก เพราะว่าเป็นที่ต้องการของคนที่มาเที่ยวนะครับ แต่ฝั่งแต่อีกฝั่งนึงอ่ะก็มีโรงแรมที่พักเหมือนกันเนี่ย จุดที่เราอยู่ก็คือโรงแรม โรงแรมหรูครับ น่าจะราคาสูงเหมือนกัน
ที่ ที่ไม่ใช่ของเรา
ใช่ที่เราแค่มาทานมื้อเที่ยงที่นี่นะ แต่แถวนี้ก็ดูโรงแรมร้านอาหารเยอะอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรารอไกด์พาไป จุดนี้ที่เรามาคือรถบัสฟรีนะครับ สามารถขึ้นได้เลย ขึ้นรถจากตรงนี้ไปอีกจุดหนึ่ง ต้องรีบแล้ว ตอนนี้เราก็เดินมา เดินมาจนถึงแล้ว คือถ้าวันที่อากาศดีอ่ะ
Look, everybody, you know what we're going to do, what I suggest.
น่า จะดีมากเลย แต่วันนี้ ฝนไม่ตกก็โอเคแล้ว
Can you I strongly suggest you.
เอ้ยฝนตอนนี้ฝนหยุดก็โอเคแล้วนะครับ ดอกสวยเลย ว้าว
Follow me well, like this you have more time after.
อากาศดี
That's what I'm trying to do.
โอเค
Huh?
ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านบนของวิหารแล้วนะครับ เดินมาถึงแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับ มองมารอบๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามหาวิหารเนี่ยตั้งอยู่กลางทะเลเลย แต่ตอนนี้น้ำลงนะครับ จะมีสะพานเชื่อมมา มองไปตรงนู้นก็จะเป็นชุมชน อีกชุมชนเมืองของเมืองที่นี่นะครับ รอบๆเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้น้ำลงอยู่ ด้านล่างก็จะมีลานจอดรถ มองไปด้านล่างก็จะเห็นว่าเป็นชุมชนที่เราค่อยๆเดินขึ้นมานะครับ ชุมชนที่อยู่ตรงรอบๆวิหารนะ ตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในแล้ว ตรงนี้เขามีอะไรครับ
เขามีโมเดลจำลองค่ะ
การสร้างใช่ไหม
การสร้างเริ่มจากแบบไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีอะไรใช่
นิดๆหน่อย
แล้วก็หลังจากนั้นน้ำก็ลด พอน้ำลดเนี่ยเราก็สามารถสร้างก็จะเห็นได้ว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นหมู่บ้าน
ๆค่อยๆสร้างหมู่บ้าน
เออ จะเป็นหมู่บ้านคน บ้าน
จนแบบเริ่มหมู่บ้านใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่
ๆ มีการสร้าง
แต่ตอนนี้ยังไม่มีสะพานนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีสะพาน
อืม
คือจะสร้างทีนึงก็จะต้องรอให้น้ำลดก่อนแล้วชะลอของ
ใช่
แล้วก็ถึงจะสร้างได้ อ่ะอันนี้สะพานมาละ สะพานมาแล้ว
อ๋อ นี่ไง เขาขนมาใช้ฮอขนมาเหรอ อะไรอ่ะ
เออใช่ใช่ใช้ของคนมา นี่ไงเทพข้างบนอ่ะ เทพข้างบนอ่ะ อันนี้คือเทพไบโค
เออ
รู้จัก
มาถึงช่วงก่อนออกก็จะมีร้านขายของที่ระลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพของมาวิหารเนี่ยให้เห็นเลยว่าแต่ละช่วงเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะครับ ช่วงน้ำลดน้ำลงเนี่ย สวยงามมากๆเลย ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำหรับช่างภาพที่ชอบเลยนะครับ ก็คือที่นี่จะถ่ายรูปสวยมากๆ เนี่ยเห็นไหมว่าแต่ละช่วงเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ช่วงน้ำขึ้นเป็นยังไง ช่วงแดดจัดๆเป็นยังไงนะครับ ช่วงมีหมอกเป็นยังไงนะ ในร้านก็จะมีขายของเยอะแยะเลยนะครับ ใครอยากได้ของที่ระลึกก็ซื้อที่นี่ได้ อ่า และ และจุดที่ดึงเงินจากกระเป๋าพวกเราได้ก็คือจุดนี้นี่เองนะครับ เป็นเหมือนแบบ อ่า หยอดเงิน สองยูโรนะครับ เพื่อที่จะรับเป็นของที่ระลึกจะเป็นคล้ายๆเงินแผ่นน่ะ ซึ่งเป็นรูปมหาวิหารนะ ก็หยอดกันกลับบ้านกันทุกคนเลยครับ เป็นของที่ระลึกนะ
อยู่เลยอ่ะ
อืม ใช่เว้ย ตรงนี้ก็จะมีรถม้าบริการด้วยนะครับทุกคน ใครอยากนั่งรถแบบเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็มาใช้บริการรถม้าได้แต่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่สำหรับพวกเรานั่งรถฟรีเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรากำลังเดินไปจุดขึ้นรถบัสแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คือลมแรงมากแล้วก็แบบหนาวมากๆเลยนะครับ ผมนี่ขี้หนาวอยู่แล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดขึ้นรถบัสกันนะครับ ซึ่งจุดขึ้นรถบัสเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงตัวปราสาทเลยนะครับ เขาจะจอดให้ห่างมาหน่อยแล้วก็ให้คนเนี่ยค่อยๆเดินเข้าไปที่ตัววิหารนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย อ่า พอนั่งรถบัสมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดที่อีกฝั่งแล้วแหละ เราก็ขอลงก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาชมวิวมุมนี้ เพราะว่ามุมนี้ก็ถือเป็นมุมไฮไลท์ในการถ่ายรูปของที่นี่เลยนะครับ ที่ช่างภาพเขาชอบมาถ่ายกันนะ ก็คือมุมนี้เลยสวยมากๆ ก็เป็นอันจบคลิปสำหรับการพาเที่ยวมงแซงมิเชลในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆของทริปเที่ยวยุโรปของพวกเราด้วยนะครับ ทริปนี้เราไปกันหลายประเทศเลยทั้งสเปน โปรตุเกส แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ มีจุดอื่นๆที่สนุกๆ แล้วก็น่าติดตามยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ